ไม่เสียเวลาเนาะข้อที่5เนี่ยพี่บอลบอกเลยนะครับ เป็นโจทย์ที่ ค่อนข้างที่จะแปลกนะครับ ใช้คำว่าแปลกเลยแหวกแนวพอสมควรแต่ว่าสวยมากนะครับ ถ้าสมมติว่าคิดเป็น แต่ถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยที่คิดไม่เป็น อันนี้หมายถึงเหลี่ยมก่อนนะครับ เหลี่ยมทุกข้อสอบไม่ว่าจะเป็นแพทหนึ่งก็สพทวิชาสามัญก็ตามมันสามารถใช้เหลี่ยมได้นะครับ อย่างข้อเนี้ยแน่นอนถามว่าทำไมข้อนี้พี่บอลถึงบอกว่ามันใช้เหลี่ยมได้เพราะว่า n มันเท่ากันใช่ไหมครับมันคือ n ตัวเดียวกันอะพอมันคือ n ตัวเดียวกันปุ๊บแสดงว่าน้องสามารถแทนเลขที่เป็นค่า n เข้าไปได้ใช่ไหมครับพอน้องแทนค่า n เข้าไปได้ปุ๊บคราวนี้น้องก็ลองแทน n เป็น1แสดงว่าถ้าสมมติผู้ชาย1คนผู้หญิงมี2คนใช่ไหมครับแล้วก็ลองไปสลับตามเงื่อนไขที่เขาให้ดู ถ้าสมมุติสลับถูกแสดงว่าเอ้ยมันก็ได้ตามที่เราต้องการละซึ่งข้อนี้คำตอบไม่ได้อยู่ไกลนะครับคำตอบ n ของเราตอบ3เองเนาะ ดังนั้นหมายความว่าไงหมายความว่าตอนแรกน้องแทน n เป็น1ใช่ไหมแทน n เป็น2ก็ยังไม่ได้แทน n เป็น3ปุ๊บได้เลยนะครับแทนแค่3ครั้งเท่านั้นเองนะครับสำหรับคนคิดเลขเร็วๆคิดแฟกเร็วๆเนี่ยแทบจะโอ้ย ไม่เสียเวลาเลยนะครับข้อนี้1นาที2นาทีก็เสร็จแล้วนะครับแต่สำหรับมนุษย์มนาธรรมดาอย่างเรานะครับถ้าสมมุติว่าจะคิดข้อนี้คิดยังไงนะครับ อันดับแรกก่อนเราต้องพิจารณาเงื่อนไขที่เขาให้มาก่อนตอนนี้มันมีผู้ชาย n คนผู้หญิงอยู่ n บวก1คนใช่ไหมครับแล้วเขาบอกต่อมาว่าจับไปเรียงแบบเส้นตรงนี่นะครับเส้นตรง1แถวและเขาบอกต่อมาว่าจำนวนวิธีในการจัดคนเนี่ยโดยที่ให้ผู้ชาย2คนห้ามติดกันใช่ไหมครับก็คือเขาบอกว่าโดยไม่มีผู้ชาย2คนติดกันเลยนะครับนี่คือเงื่อนไขที่1เท่ากับ2เท่าของ การที่เราจับผู้ชายทุกคนเนี่ยยืนติดกันทั้งหมดนะครับนั่นก็คือตอนนี้น้องจะต้องแปลให้ออกนะครับว่าเงื่อนไขที่เขาให้มาในข้อที่1เนี่ยคือไม่มีใครที่ติดกันเลยนั่นก็คือกรณีที่มันแยกกันนั่นเองนะครับเนี่ยไม่ติดกันเลยก็คือแยกกันเสร็จปุ๊บเท่ากับ2เท่าของจับผู้ชายมาติดกันติดกันหมายความว่าเราจับมันมา มัดรวมกันใช่ไหมครับดังนั้นอันนี้ต้องแปลความหมายให้ออกนะครับดังนั้นเอาอันที่1ก่อนอันที่1เขาบอกว่า ไม่มี ผู้ชาย ติดกัน แสดงว่าพอไม่มีผู้ชายติดกันปุ๊บเราดึง n ออกใช่ไหมครับหลักการในการดึงหรือว่าแยกออกเนี่ยดึงตัวนั้นที่มันมีปัญหาเนี่ยดึงออกไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ทีหลังแต่นั้นตอนนี้ก็จะเหลือแค่ผู้หญิงก็คือ n บวก1ตามด้วยแฟกก็คือเรียงแค่ผู้หญิงเป็นเส้นตรงก่อน เสร็จปุ๊บมันจะเหลือช่องว่างใช่ไหมครับโดยทริปในข้อนี้นิดนึงตรงที่ว่าถ้าสมมุติเป็นเส้นตรงช่องว่างที่เหลืออยู่จะเป็น n บวก1ทันทีนะครับอย่างเนี้ยถ้าสมมุติผู้หญิงมี n บวก1ใช่ไหมเราก็จะไปบวก1อีกทีนึงก็จะเป็น n บวก2 n บวก2ตัวนั้นคือช่องว่างทั้งหมดที่มันมีอยู่นะครับก็จะมีทั้งหมด n บวก2แฟก แต่ข้อนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าผู้ชายมันมี n คนใช่ไหมครับแต่ที่ว่างมันมี n บวก2ที่มันเกินไปทั้งหมด2ที่ พอมันเกินไป2ที่ปุ๊บเราก็จะต้องหารด้วยจำนวนที่มันเหลือนะครับดังนั้นข้อนี้พี่บอลแนะนำว่าให้ใช้สูตร P เลือก R นะครับดังนั้นถ้าสมมุติว่าใช้สูตร P ใช้ไงก็จับไปคูณกับตัวของ ข้างบนที่ว่างมันมีทั้งหมด n บวก2ใช่ไหมครับใส่แฟกเข้าไป หารด้วยข้างล่าง ข้างล่างคืออะไรข้างล่างคือ n ลบ r แฟกใช่ไหมดังนั้น n คืออะไร n คือ n บวก2ลบกับ r r คือ2ใช่ไหมครับถามว่าเอ้า นะครับไม่ใช่ r คือ2นะครับ r คือ n นะครับขออภัยเนาะดังนั้น ตัวของ n ข้างบนเนี่ยคือ n บวก2ใช่ไหมครับส่วน r ก็คือ n นะครับฟังดูมันอาจจะงงนิดนึงเนาะเพราะตัวแปรมันคล้ายๆกันแต่มันคือสูตรการเลือกโดยการสุ่มเลือกมาเรียงแบบเส้นตรงนั่นแหละนะครับเราไปเปิดดูนะครับพี่บอลมีสอนคลิปย้อนหลังอยู่นะครับดังนั้นนี้เราก็ลบกันเลยนะครับตัวนี้ก็จะเหลือ n บวก2ลบ n n ก็ตัดกับ n จะเหลือแค่2แฟกใช่ไหมครับดังนั้นประโยคแรกเราได้มาละเราจะได้มาเป็น n บวก1แฟกคูณกับ n บวก2แฟก หารด้วย2แฟกก็มีค่าเท่ากับ2นั่นเองเนาะส่วนประโยคที่2เขาบอกว่าผู้ชายติดกัน ทุกคน ผู้ชายติดกันทุกคนหมายความว่าไงหมายความว่าตอนนี้เราจะต้องจับมัดผู้ชายทุกคนเข้าด้วยกันใช่ไหมครับพอจับมัดผู้ชายทุกคนเข้าด้วยกันปุ๊บ วิธีการมัดคือมัดสิ่งที่เขาต้องการให้เรามัดแล้วก็นับ1ใช่ไหมครับพอนับ1ปุ๊บผู้หญิงเขาบอกว่าเขาให้มัดไหมเขาไม่ต้องการใช่ไหมครับดังนั้นผู้หญิงก็มีทั้งหมด n บวก1ดังนั้นผู้หญิง เราก็จะมาเรียงปกติเลยผู้หญิงก็จะมี n บวก1ขออภัยในการวาดรูปสวยเหมือนกับ อาร์ติสต์ชื่อดังนะครับน้อง ดังนั้นนี้เราใช้ปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็น n บวก1ซึ่งเวลาเราใช้หลักการติดกันเนี่ยเราก็จะนับตัวที่มัดเป็น1ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวที่เหลือดังนั้นตัวที่เหลือคือ n บวก1จับไปบวกกัน1ก็จะเป็น n บวก2ตามด้วยแฟก นะครับแล้วอย่าลืมว่าเวลาเรามัดปุ๊บเราต้องทำจากตัวใหญ่ก็คือทั้งหมดเนี่ยไปตัวเล็กดังนั้นข้างในมันเหลือกี่คนข้างในมันเหลือ n คนก็ n แฟกเพราะว่าเราต้องสลับข้างในด้วย แล้วก็คราวนี้มีหารไหมมันไม่มีนะครับเพราะว่าคนเนี่ยไม่มีการซ้ำกันพี่บอลเคยบอกแล้วนะครับแล้วก็คูณกับ2ถามว่าทำไมคูณกับ2เขาบอกอยู่เนี่ยว่าเท่ากับ2เท่าของการที่จับผู้ชายมามัดรวมกันใช่ไหมครับแล้วคราวนี้ทำไงต่อเราก็จับทั้ง2อันเนี้ยทั้งอันที่1เนี่ย แล้วก็อันที่2เนี่ยมาเท่ากันนะครับพอน้องจับมาเท่ากันปุ๊บคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจะได้อะไรขึ้นมานะครับน้องก็จะได้ประโยคนึงก็คือ n บวก 1 fac คูณกับ n บวก2 fac หารด้วย 2 เท่ากับ n บวก2 fac คูณกับ n fac คูณกับ 2 นะครับ คราวนี้ตัวไหนเหมือนกันบ้าง n บวก2ตัดไปนะครับ ตัดไปให้เรียบร้อยเนาะ n บวก2ตัดไปปุ๊บ คราวนี้ตบ 2 ขึ้นไปคูณ ตัวนี้ n บวก1 fac แล้วก็ ถอยลงมานะครับ หรือว่าย่อลงมาให้กลายเป็น n บวก1 n fac ถามว่าทำไมเราถึงย่อแบบนี้เดี๋ยวเราดูนะครับ 2 ตบขึ้นไปคูณคือคูณ 4 ดังนั้นตอนนี้ตัวอะไรตัดได้ n fac ตัดกับ n fac คำตอบที่เราได้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ n บวก1เท่ากับ 4 n จะมีค่าเท่ากับ4ลบ1ตอบ 3 นั่นเองนะครับ ดังนั้นตอนนี้ผู้ชายมีกี่คน ผู้ชายจะมีทั้งหมด 3 คนนะครับ ดังนั้นข้อนี้เขาได้ถามแค่ผู้ชายอย่างเดียวไหม ไม่ เขาถามทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง ดังนั้นข้อนี้เวลาเราทำปุ๊บ ผู้ชาย มี 3 คน ผู้หญิงเราบอกว่าเป็น n บวก1ก็3บวก1ได้ 4 คน จับมารวมกันคำตอบคือ 7 คนนั่นเองนะครับ ดังนั้นตอนนี้มีบุคลากรทั้งหมด 7 คนเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับยูฮูเนาะดังนั้นวันนี้พี่บอลขอสรุปไว้ว่า ข้อสอบในชุดนี้เป็นข้อสอบที่ค่อนข้างที่จะ ใช้คำว่าวัดความเก๋าได้พอสมควรนะครับ ถ้าสมมุติน้องตอนนี้น้องทำโจทย์ข้อนี้ได้โดยที่น้องไม่เปิดเลยนะน้องไม่เปิดเฉลยเลย แสดงว่าตอนนี้น้องพร้อมละสำหรับเรื่องของกฎการนับนะครับ ซึ่งพี่บอลขอยอมรับเลยนะครับ ว่าถ้าสมมติว่าใครทำได้เนี่ยถือว่าเก่งมากนะครับ ถือว่าน้องเตรียมตัวมาดีนะครับ เพราะว่าน้องต้องผ่านโจทย์ผ่านร้อนผ่านหนาวค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละ ใครที่เรียนกับพี่บอลมาก่อนเนี่ยน้องจะรู้เลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เรียนอย่างเดียวไม่พอนะครับ น้องต้องทำโจทย์ด้วย แล้วทำโจทย์ไม่ต่ำกว่า100ข้อแน่นอน ถ้าสมมุติว่าน้องทำข้อพวกนี้ได้นะครับ ดังนั้นฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้น้องเนี่ยกลับไปทบทวนที่พื้นฐานก่อน ค่อยๆทบทวนไปแล้วค่อยๆ มา up skill การทำโจทย์ด้วยกันนะครับ ดังนั้นฝากติดตามช่องของพี่บอลด้วยนะครับ แล้วก็ฝากอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาด ช่อง ที่พี่บอลอัพต่อไปนะครับน้องพูดอะไรกูวะเนี่ย ดังนั้น ฝากไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ในข้อสอบมาเข้าสู่มหาลัยซีรีส์2นะครับ ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe เฮ้ย subscribe เฮ้ย subscribe เฮ้ย ถูกแล้ว และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์บอลด้วยนะครับ